รายการกินเราต้องประสบความสำเร็จนะ ป้าก็ให้
กินขนมจีนไหมลูก
อืม เหมือนขนมจีนเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากับเฮีย วันนี้เรามากับอาจารย์ชีครับ
อาจจะชิง
วันนี้เรามารีวิวขนมจีน <laughs> ขนมจีน
ไปเนาะเดี๋ยวละ
เดี๋ยวให้ดูวิวด้านหลังนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของปลายนาคาเฟ่เห็นปะคาเฟ่ได้แล้ว coffee ปะ
อืมปลายนา ปลายนาฟลาวเวอร์
นะครับ <laughs> อ่า สี่โมงห้าโมงเย็นละตอนนี้คน
เออถ้าได้ครบแล้วเอาไปกดเองทีนี้
เยอะมาก
ยายเจียนได้กินบ่ล่ะขนมจีน ต้องมากินอันนี้ละ
อันนี้
งามมาก
ขนมจีนมาแล้ว
เพิ่มความขาว
ขนมจีน แกงเขียวหวานครับมาเลย กินกัน
กูดักสูตรพูดกับเก่งแต่ได้ยาย
เราจะไม่ประสบความสำเร็จในการ มาถ่ายภาพนะครับเนื่องจากความเราได้ประสบการณ์ของช่างภาพเราแล้วก็อุปกรณ์ การถ่ายทำแต่ว่ารายการกินเราต้องประสบความสำเร็จนะ ป้าก็ให้
อืม
เหมือนขนมจีนเลย
เออน่าใช่ นะให้พี่ตู้ลองบ้าง
ลองบ้างดิ
แมสมาเนี่ย
กินแล้วรสชาติเป็นไงเหมือนขนมจีนไหม
ถอดแมสมามันดูไม่ได้เลย
เนี่ยเขามาถ่ายดอกไม้
มาเด้อน้ำเจียนใกล้สิเบิดแล้ว <laughs> น้ำเจียนนัว
เออ
ตอนนี้นี่ถ้าผ่าแบบตั้งแต่แรกนะครับเมมมันจะเต็มได้
ๆยานัวนัว
อร่อยนัว
ถ้าไม่นี่นะน้ำปลาเตรียมไปแล้ว
น้ำปลาเข้า อ่ะบรรยากาศค่ำมืดแล้วเดี๋ยวพาชมบรรยากาศของ ที่นี่กันนะครับ
ปลายทุ่งฟลาวเวอร์
อ่า เห็นไหมด้านหลังพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้ว คนก็เริ่มมา ไม่ได้น้อยนะครับที่ว่าจะน้อยไม่ใช่น้อยนะดู
ก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เออไม่ใช่ <laughs> เออใช่
<laughs> บรรยากาศดีได้นะ
ได้ได้
เชียงใหม่นะ คนครึ่งจังหวัดอยู่นี่ครับ ชมบรรยากาศยามเย็นนะฮะ โอ้จริงจัง
ตาของแท้นะ
แฟลช
อันนี้ให้อาจารย์ชี นำทางไป
เหมือนที่มือมี เหมือนมือ
จะได้ไหม
ดอกไม้ชมดอกไม้เนี่ยสวยจริงๆ ถ้าไม่รีบมานี่คนเยอะมาก เยอะจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครจะรอให้แบบคนน้อยไม่น้อยผมมาครึ่งวันละ สำหรับใครที่มาแล้วกลัวว่าจะไม่มีช่างภาพนะที่นี่มีช่างภาพ ให้บริการนะครับถ่ายรูปนะฮะก็ตกชั่วโมงละ หกร้อยบาท
อ๋อใช่ใช่หกร้อยบาท
ก็จะได้ภาพโปรๆไว้นะฮะ คนจะยังถ่ายคนหายได้
<laughs> บริการพับหลังเลน นี่กำลังได้
แนะนำให้มานะครับ ใครที่จะพรีเวดดิ้งก็มาแล้วก็จะได้แต่ง
อืม
ส่วนใครที่แต่งแล้วมาอาจจะได้เลิก
<laughs> ได้แต่งได้แต่งใหม่เลยนะ
ได้แต่งใหม่
เออได้เพิ่มได้เพิ่ม เนี่ยเราต้องไปถามสูตรคนรดน้ำนะว่า ทำยังไงถึงจะ ได้ผลผลิต ที่สวยงามขนาดนี้ นี่ต้นมะขามใหญ่ครับเออวิวดีวิวดี
นี่นะครับใครสงสัยว่าเวลาตกโคลนจะตายไหมก็มีโอกาสตายได้นะมันสูงไม่ใช่เล่นนะ
เออมันจะท่วมหัวแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าตกมาแล้วเห็นเป็นอันตรายนะตกมาก็มีตายนะ น้ำนี่ใส่ปุ๋ยป่ะครับ ใส่ปุ๋ยน้ำป่ะครับน้ำ น้ำน้ำธรรมชาติ
น้ำสดๆ
เอ่อที่ที่พูดมาต้นคลิปตัดออกเลยนะที่ว่าใส่น้ำเลยปุ๋ย
<laughs> เราก็ได้รับคำตอบแล้วว่า ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ดินมันดีเองครับดินดี วันนี้เราตามติดชีวิตลุงพลครับ
เมื่อลุงพลจะมาไหม
เฮ้ยน่าจะมา เออซูม
แนะนำให้ลุงพลมานะ หมู่บ้านนี้ไม่มีนักข่าวมีแต่ยูทูบเบอร์
เพิ่มยอด <laughs>
ต้นคลิปที่กูบอกว่าไม่ไม่ไม่แชร์นี่กูขอตัดทิ้งนะ
ยังไงวะ โอ้เต็มเต็ม
เต็ม อ๋อสำหรับคนที่จะมานะครับตอนนี้ถามว่า ค่าบริการเข้าสามสิบบาทนี่คุ้มไหมก็ สำหรับสายที่ต้องการเก็บภาพสวยๆนะผมว่าก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าพวกที่ติดตามเมียมาอย่างเราก็ คิดนิดนึง
อ่า
ก็ก็คุ้มอยู่ดี
อ่ะคุ้มคุ้มคุ้ม
นะคุ้มภาพสวยครับภาพสวยวิวสวย
ครับสวยเนาะอ่ะดูจากตรงนู้นครับ
สามสิบบาทคุ้มไหมคุ้ม ถ้าถ้ามีเก้าอี้มาด้วยดี ถึงลำบากดากดำก็จำทน เพราะว่า
โอ้ต้อง
นี่เป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่า บรรพบุรุษของชาวอินเดียแดงนั้นมาจากภาคอีสานนะครับคือวัฒนธรรม วัฒนธรรมนี้มาจากอีสานนะครับ
เออ
ก่อนจะเป็นชนชาติอินเดียแดง ไปเกิดที่ภาคอีสานก่อน นี่คือหลักฐาน
ต้องเดินกันไปวนไปเนี่ย
ชาวเนเธอร์แลนด์ก็เกิดที่ภาคอีสานกันครับดู
เออมันคิดได้ยังไงวะ
หลักฐาน
ไม่ธรรมดา โซนกาแฟคงไม่มีใครมันขึ้นได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ตัดออกนะครับ มันไม่สมควรที่จะเดินอนุญาตแล้ว นี่ครับ ศิลปะเอ่อของสวนอังกฤษก็มาจากภาคอีสานเหมือนกัน
เออ
นี่คือหลักฐานนะ
ชาวโรมันเกิดจากตรงนี้
ปลายนาฟลาวเวอร์ นี่ก็มีคาเฟ่บริการนะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะ เพราะว่าเราซื้อข้างล่าง <laughs> ไม่ได้อุดหนุนเขา คนเยอะมากไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
บรรยากาศด้านหน้า เข้ามาทีแรกก็จะเจอทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าสวรรณา
ก็ไม่ต้องไปไกลถึง เชียงใหม่นะครับ สมงเสมิงไม่ต้องเลยครับนี่ ภูเวียงบ้านเรา
อ่า
ดูสิครับ บรรยากาศก็ได้นะครับ ดูดูคนที่ทำนี่มีความตั้งใจตั้งใจที่จะ สร้างสรรค์
นะ
สวนดอกไม้นี้มาให้คนได้ ชมเนาะเพราะว่า มันมันไม่ง่ายนะครับ ที่จะมามีสวน ดอกไม้ เมืองหนาวกลาง ป่าอ้อยอย่างนี้ <laughs> ก็ถือว่ามีความตั้งใจนะมาอุดหนุนก็หน่อยนะ แต่วันนี้มาเยอะไปนิดนึง
เออมาเยอะ เราต้องรอจนเปิดไฟไหมเนี่ย
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ปลายนาฟลาวเวอร์นะครับหลังจากที่เราพูดผิดมาหลายรอบนะ ที่ของเขาเต็มๆคือปลายนาฟลาวเวอร์นะ มีความสวยงาม ของดอกไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะฮะ ดูละมุนละไมนะฮะ
<laughs> ดูละมุนไปเจอ
ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ไทม์ไลน์ผมดีครับไทม์ไลน์แม่นนะ <laughs> เสร็จจากนี้ก็ว่าจะไปกินเอ่อ บุฟเฟ่ อาหารญี่ปุ่นต่อที่ในเมืองนะ
แม่
<laughs> ไทม์ไลน์แม่นนะครับ
ระบุเวลาให้พร้อม เอา เดี๋ยวเอา สักรูปหน่อยครับ อ่า มีดราม่าบ้าง
สีขาวนี่ก็สวยนะ
อ่ะโอเค สำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ผมป้ากับเฮียแล้วก็อาจอชีนะครับ
อาโจชิครับ
ก็มาที่ปลายนา
ฟลาวเวอร์
ฟลาวเวอร์นะครับ ก็พอชมบรรยากาศกันหมดแล้วนะครับ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะไป collab กับใครต้องรอดู
โอเคครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ ซีรู
I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.